สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft Brood War Remaster กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ คราวนี้เราอยู่ในเกมภาคแรกที่เป็นภาคแรกจริงๆนะฮะไม่ใช่ภาคแรกที่เล่นอยู่บน Engine ภาค 2 นะฮะ <laughs> อ่ะ วันนี้นะเราอยู่กับคุณอะไรไม่รู้นะเป็นผู้เล่นบาร์โค้ดนะครับผมเป็นโปรตอสสีแดงอยู่ฝั่งซ้ายบนนะฮะส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับคุณอเวทหนึ่งนะฮะ เล่นเป็น Terran สีม่วงอยู่ฝั่งซ้ายล่างนะครับผมอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Deja Vu นะเวอร์ชันที่เท่าไหร่จำไม่ได้น่าจะ 1.1 มั้งเป็น map ที่ ผมเพิ่งเคยเห็นนะ จริงๆน่าจะเป็น map ที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่นะโอ้รู้สึกว่าพื้นที่ มันจะกว้างขวางมากนะDiplomacy Review Entire Map นะเอาแบบนี้ดีกว่านะครับจะได้มองเห็นชัดๆนะฮะ <laughs> จริงๆน่าจะตั้งค่าให้ได้เลยนะเนี่ย Review Entire Map โอเค นี่แหละอ่ะเปิดทั้ง map นะฮะเป็น map เล่นกัน4คนนะฮะอ๋อแบบนี้จำได้แล้วเคยเห็นอยู่นะ ลืมนะลืม <laughs> โอเคตรงนี้อาแรมที่จะลงไปด้านล่างอยู่ฝั่งนี้นะครับผม น่าจะมาปิดแต่ไม่ปิดนะฝั่งสีแดงลง pylon แล้วก็ gateway ต่อนะจุดนี้นะเลยนะฮะแล้วก็ พื้นที่แถวนี้ก็จะมีหลุมบ่อด้วยนะบางทีอาจจะวางสิ่งก่อสร้างไม่ได้หรือวางได้เนี่ยก็ไม่ทราบนะฮะ แต่ที่แน่ๆนะครับฝั่งสีน้ำเงินทุยฝั่งสีม่วงนะลงมาเปิด barrack ด้านล่างนี้นะฮะ พูดถึงแล้วทำไม ฝั่งสีแดงเขาไม่ลงมาปิด ตรงนี้ครับ อันนี้ไม่ทราบนะฮะอาจจะไม่รู้ก็ได้นะฮะแต่ว่าที่นี่โอ้โหสร้าง supply depot ข้างๆแร่ เอาอย่างนี้เลยนะฮะ โอเค จะเรียกว่ายังไงดีจะบอกว่าดีมันก็ดีนะแต่ว่ามันจะไม่ดีอย่างหนึ่งก็คือตัวเก็บแร่มันจะวิ่งหนียากนะครับเวลาโดน harass นะครับ แต่ก็มาดูกันไปนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรนะครับที่แน่ๆนะ barrack ใกล้เสร็จแล้วนะฮะฝั่งสีม่วง ส่วนฝั่งสีแดง gateway มาแล้วนะครับ ตรงนี้ Cybernetics Core กำลังมาเช่นกันนะฮะ ตรงนี้ลงไรไว้หลังบ้าน pylon นะฮะ โอเคโอ้โห set waypoint ไว้นะจุดนี้เลยนะเอ้ยไม่ใช่ waypoint rally point นะจุดรวมพลนะ <coughs> ตรงนี้ฝั่งสีม่วงนะฮะขึ้นมา scout นะครับ ขึ้นมา scout ดูว่า มีอะไรอยู่ในนี้บ้างนะครับก็มี ตามนี้นะที่เห็นนะครับ <laughs> Cybernetics Core Gateway ว่าแต่ skin คลาสสิกมันเป็นยังไงวะ อ๋อมันเป็นอย่างนี้อ๋อไม่มีลวดลายบนนี้นะฮะ โอเคตามนี้ Research Singularity Charge นะฮะเพิ่มระยะยิงของ Dragoon นะฮะ unit ที่จำเป็นมากๆนะฮะในการเล่นสู้กับฝั่ง Terran นะครับสำหรับ Protoss นะ ส่วนฝั่ง Terran ตรงนี้สีม่วงนะฮะลง base 2แล้วนะครับ Under Construction นะ <laughs> โอเค Terran bunker โอ้ ลงบังเกอร์เลยนะ ฝั่งสีม่วงนะ เพราะว่าคิดว่ายังไงยังไงก็จะได้เจอ Dragoon แน่นอนนะ เล่นเกมป้องกันไว้ก่อนก็จะดีนะครับ ตอนนี้ Dragoon มาแล้วนะครับไล่ยิง SCV อยู่อันโดนไปดอกหนึ่งแล้วนะ ว่าแต่ Dragoon ยิงไปทีหนึ่ง damage 20 นะฮะ แต่ทำไมมันเข้า SCV แค่ 10 หน่วย อันนี้น่าจะเป็นเกราะอ๋อไม่เกี่ยวนะ อ๋อ SCV น่าจะเป็น unit ที่เขาเรียกว่า unit ประเภท light นะ Dragoon น่าจะทำ unit เอ้ย น่าจะทำ damage ให้กับ unit ประเภทนี้ได้น้อยกว่าที่มันแสดงผลนะ damage 20 ก็อาจจะเหลือ 10 อะไรเงี้ย ลดลงครึ่งหนึ่ง <laughs> อ่ะ ฝั่งสีแดงลงมาเปิด base 2นะครับ สร้าง pylon ไว้ณจุดนี้เลยนะStarCraft ภาคแรกเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องวาง pylon ติดกับ gateway หรือว่า Nexus ก็ได้นะ เพราะว่ามันไม่มีwarp gate นะฮะ แต่ว่าที่แน่ๆนะครับ ยังไงยังไง gateway ก็ต้องวางข้างๆ pylon อยู่แล้วนะ ไม่งั้นคุณจะใช้งานไม่ได้นะ เสียงอะไรเนี่ย SCV เข้ามาอีกรอบนึงระเบิดตุ้มเรียบร้อยครับ แล้วตรงนี้รบเข้าไปแล้วน่าจะโดนยิงนะฮะจังหวะเมื่อกี้ หรือเปล่า ไม่โดน โอเค <laughs> อ่ะ ฝั่งสีม่วงนะฮะ Supply Depot อีกหลังหนึ่งกำลังจะตามมานะครับ ตอนนี้ Supply ฝั่งสีม่วงก็ใกล้จะเต็มนะฮะ ฝั่งสีแดง Templar โอ้โห ขึ้นเลยนะครับ อย่างไวเลยนะฮะ Citadel of Doom อยู่นี่ Templar Archives อยู่ตรงนี้ โอเค เอาอย่างนี้เลยนะฮะ มาแล้วครับ ปลดล็อก unit High Templar กับ Dark Templar นะ Robotic โอ้โห เล่นทับภาคพื้นดินแบบเน้นๆเลยนะฮะ Robotic Facility นี่มาแน่นอนนะฮะ สิ่งที่เรียกว่าอะไรนะ Reaver Drop นะฮะ เอา shuttle ขน Reaver ไป drop หลังฐานนะฮะ แต่ว่าฝั่งสีแดงเขาก็ไม่บุกโจมตีสักทีนะ ฝั่งสีม่วงก็ยังไม่โจมตีสักทีนะครับตอนนี้ แต่ว่า barrack bunker bunker มี SCV กับ Marine เอ๊ะ เล่นแปลกๆนะเนี่ย ยังไงครับ อ๋อ ตรงนี้กำลังสร้าง Siege Tank อยู่นะ ส่วน Machine Shop Research เพิ่ม ชื่ออะไรนะ Ion Thruster นะครับ เพิ่ม speed ให้กับ Vulture นะ ส่วนตรงนี้ โอ้โห Research Spider Mine ด้วยนะ โอเค Vulture กับ Siege Tank ชุด combo ที่เรียกได้ว่ายากลำบากนะสำหรับฝั่ง Protoss นะครับ แต่ว่าตอนนี้ฝั่ง Protoss สีแดงนะฮะ เปิดDark Templar มาแล้วนะครับ 2 คนนะ เป็น unit ล่องหนนะ ซึ่งฝั่งสีม่วงเขาจะมองไม่เห็นนะ ถ้าไม่มี detector นะฮะ พูดถึงแล้วเขาไม่มี detector นี่หว่า แล้วยิงไข่ทิ้งทำไมเนี่ย มาแล้วครับ Dark Templar Detector มีไหมไม่มีนะฮะ Comsat Station ก็ไม่มีด้วยนะฮะเข้ามาฟันเรียบร้อยครับผม แล้วยังไงฮะจังหวะนี้ ฝั่งสีม่วง มีแต่ SCV แล้วไม่มีอะไรโจมตีมัน โอ้โห ป้อม แล้วคุณไปสร้างอยู่แนวแร่ โอเค สร้างเสร็จแล้ว มองเห็นได้นะฮะ ป้อม เอามันเป็น detector นะฮะ สามารถตรวจจับ unit ล่องหนได้นะครับ ซึ่ง Dark Templar เอาเรียบร้อยครับ โดน body block ไปนะฮะ จบเกมนะฮะ ยังนะครับ ยังมีมาเติมอีก 2 คนนะฮะ ตรงนี้เข้ามาว่าไงครับ เจอ Spider Mine แต่ Spider Mine เนี่ยมัน มันทำงานได้อัตโนมัติอยู่แล้วนะฮะ บึ้มเรียบร้อยครับผม splash damage ไปโดนบังเกอร์ด้วยหรือเปล่านี่ไม่ทราบนะฮะ Spider Mine เนี่ยไม่ต้องอาศัย detector มันก็ทำงานได้นะ แล้วตรงนี้ ป้อม missile กำลังจะมาอีกนะฮะมาแล้วครับผม อย่างนี้เลยนะ Spider Mine กันบ้านนะฮะ อันนี้บอกไว้เผื่อใครไม่รู้นะฮะว่า Spider Mine เนี่ยไม่ต้องใช้ detector มันก็มองเห็น unit ล่องหนนะ แล้วตรงนี้ฝั่งสีแดงโอ้โหปิดบ้านด้วย Observatory แต่มีรูอยู่นะฮะ ตรงนี้ Vulture ไหลเข้ามาได้นะครับผม มาปล่อย Spider Mine นะจุดนี้นะ แต่ Spider Mine ไม่ทำงานกับตัวเก็บแร่นะครับ ไม่นะฮะ ตรงนี้บึ้มไปแล้วเรียบร้อย แล้วฝั่งสีแดงว่าไง ลงไปไหมมี Dragoon อยู่ตั้ง4ตัวนะฮะ Observer มาอีกหนึ่งนะ โอเค ตรงนี้อย่างเพลินเลยนะ Dragoon ยิง Spider Mine 2ทีแตกเรียบร้อยครับ Vulture ว่าไงก็ไม่รอดนะฮะ แล้วก็ตุ้มไปนะ มีเข้ามาอีก ตรงนี้ Dark Templar โดนบึ้มอัดหน้าไปVulture แตกไปด้วยเลยนะฮะ แล้วตรงนี้ฝั่งสีม่วงเขาจะเล่นเช่นไรครับ อย่างวันนี้สีม่วงยิงไข่เปิดทางนะฮะแล้วกว่ามันจะแตก เรียบร้อยฝั่งสีแดง GG เอาฝั่งสีแดงสู้ไม่ไหวเลยครับ ยังไงครับเนี่ย โอ้โห ไปแล้วนะฮะ แล้วทำไมผมมองไม่เห็นอะไรเลย โอ้ บักแดกอีกแล้วนะฮะสรุปนะฮะ ชัยชนะได้ตกเป็นของคุณอเวท1ฝั่งสีม่วงนะฮะ ชนะด้วยการเอา Vulture ไปปล่อย Spider Mine เฉยๆนะฮะ เป็นการจบเกมที่รู้สึกเป็นงงๆอยู่นะฮะ แต่ก็เข้าใจได้นะครับผม อ่ะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ